เอาไปปลูกท่านก็คงจะไม่ได้อยู่กับเรานะ
เป็นไม้พันไม้ที่สงวนลิขสิทธิ์
มันก็ขึ้นอยู่ใช่
สองห้าสี่ห้านะคะ
มันคงจะเป็นแบบ ต้นที่ศักดิ์สิทธิ์
ขอบคุณค่ะเพราะ
วัน
จริงๆและ
ว่ามี
ที่
เป็นต้นที่ค่อนข้าง
วันที่
เดือนพฤศจิกาวันที่ยี่สิบห้า
ยาก เพราะเราต้องอนุรักษ์ไว้ป้องกันวัดวา
วันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกาสองห้าสี่ห้านะคะ
ต่าง
แล้วน้องก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปเรียนรำที่ไหนมาเลยก็เป็นเองเลย
แล้ว อ๋อไปเรียนวันแรกแล้วไฟไหม้ก็เลยหยุด
ไฟไหม้บ้านครูเลยไม่ไปเรียนเลย
โอ้
แล้วก็เลยหยุดแล้วก็
ย เลยไม่มีใครกล้า
เลยไม่ไปเรียนเลย
<laughs> ทำ
แม่ก็ไม่ไม่พาไปเรียนเลย
ถ้ามี
ไปเรียนต่อ
ครูหลังที่สองก็จะไม่อีก
เอาไว้ในวัดเฮา
ออกแน่แอดค่ะอันนี้ก็
เสร็จแล้วอยู่เกาะเอ้ยสามต้นเนาะ
ไม่แน่นะคะน้องอาจจะนำโชคสองห้าสี่ห้า
สามต้นนี้ไว้นี่นะ ในวัด วัดศรีสว่าง
น้องเกิดพศอะไรนะคะ
พศ
จะจุดธูปจุดหยังขอเพิ่น
สองห้าสี่ห้า
สองห้าสี่ห้านะคะ
ห้าสี่ห้า
ไม่ได้เรียนนะคะรำเองนะคะ
เพราะว่า จะเอาก็ไปเอาไปปลูกอยู่เกาะแก้ว
เก่งมากๆนะคะ
เกาะแก้วนคร
เป็นลูกเป็นหลานปู่ค่ะ
ครับ
เป็นลูกเป็นหลาน
คือคือเกาะ
ลูกหลาน
ปู่
คือเกาะแก้วนครเกาะแก้วนคร
ปูนะคะ
คนลุก
นะครับ จะได้ทั้งงาทุ่มมา
เป็นลูกเป็นหลานนาคน้อยนะคะลูกหลานปู่นะคะ
ซอยสางน้ำกัน นะครับสายบุญสาย
เพียงแค่
ให้โชคลาภ
พญานาคต่างๆผู้มี
เก้าขวบ
เมื่อนี้
ศรัทธา
เขาจะเป็นสายบุญ
นะครับจะอนุรักษ์วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมที่นี่
ค่ะสายบุญเนาะค่ะ
สายบุญ
คนอีสานบ้านเฮาเนี่ย นะครับมาไหว้ปู่ไหว้ย่าอยู่เกาะ
ตามวัดตามอย่างนี้เพิ่นจะไปร่ำถวายตามวัด
แก้วนครเกาะกลางน้ำ
ค่ะ
คือพื้นทางจะให้
เก่งมากเก่งมากเดี๋ยวไปถามทางเสียอดุลตอนะคะว่าเพิ่น
งาให้มา มาซอยสางน้ำกัน นะครับเพราะว่าเราก็เคย
ครับ
ได้เลข
ไปสร้างวัด
ขอบคุณครับ
ตัวใด
ศรีนคร
ขอบคุณ
มา
มาแล้ว
คุณแม่แล้วก็หนูน้อยด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆนะค
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
คำชะโนด
ะ
ค่ะขอให้โชคดีนะคะ
ก็เกาะเชิญมาจาก คำชะโนด มาผูกเกาะ อยู่เกาะแก้วนคร นะครับเพราะว่ามันมันมันจะได้เป็นสิริมงคลกับคนไปคนมาคนบ้านเฮา
เอามามุมทั้งเสียดุลนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ยูทูบกำลังลุ่มล้อมเสียดุลนะครับเสียดุลบอกยังไงเนาะ
ให้มาหาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เสร็จเราก็ไปหาไอ้ลงไปเกาะแก้วนครนะครับไปไหว้ปู่ไหว้ย่า เสร็จแล้วคือจากเกาะแก้วนครนั่งเรือข้ามเกาะไปแล้วก็จะไปไหว้ขอพร จากปู่ตา ปู่ตาเฮานี่นะครับดอนปู่ตาหรือปู่ทองมานี่
ค่ะ
สุดท้ายค่อยกลับบ้าน หรือจะไปคำชะโนดเสร็จแล้วโค้งขึ้นมาวัดหนองหมู่บ้านบ้านเฮามาไหว้ปู่ไล่มาไหว้น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นบ่อน้ำที่เชื่อมโยง น้ำใต้ดินเฮานะเป็นบ่อถ้าเป็นบ่อน้ำโบราณจะเป็นบ่อบ่อน้ำแก้วบ่อน้ำทิพย์คนสมัยเก่ากินน้ำสร้างเนาะ
ครับ
นะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีที่ ทางบริษัทพัฒนาพื้นที่สาธารณะจะปั้นพญานาคใหม่นะครับ อันนี้คือตากแบบมัน พญานาคตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะคือของศิลปะทางภาคเหนือ
ค่ะหันมาทางนี้นะจ๊ะ
นะครับ อันนี้ฮะเห็นไหมตัวสีขาว
อ๋อ โอ้หนัก
เพราะว่าทาง
สีขาว
ทีมบริษัท พื้นพัฒนาพื้นที่สาธารณะออกแบบ น้ำกันกับผมนี่แหละ
ค่ะ
ออกแบบจากบริษัทเคยมาวันนี้คือออกแบบมาเซตให้นะครับอันนี้คือแสงพญานาคเป็นมาใหม่เขาได้บวงสรวง ให้สร้างเพิ่นมาปั้น สร้างนี่ก็เป็นสร้างขุนทึ่งลูกหลานของปู่อยู่คำชะโนดคนบันดุงนะครับ เพราะว่าเพิ่นมีอาชีพปั้นอย่างเดียว เพราะว่าปู่เพิ่นไหนเฮ็ดให้ปั้นพญานาคอย่างเดียวนะครับก็เลยให้เพิ่นมาปั้นให้ เสร็จแล้วต้นคำชะโนดก็จะเชิญไปอยู่ในเกาะแก้วนครพร้อม นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ต่างๆมาเที่ยวก็มาไหว้ปู่เฮาน้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วก็ลงไปเกาะแก้วเกาะแก้วนครนะครับจะไหว้ปู่กับย่านั่งเรือข้ามไป เสร็จแล้วปุ๊บเจ้ากับไปไหว้ปู่ท่องมาปู่ตาบ้านเฮาน้องหมู่บ้านนะครับ
จ้ะ
ค่อยกลับบ้าน อันนี้คือคือตั้งตั้งเป็นรูทท่องเที่ยวไปให้รูทท่องเที่ยวมวนมวนมวนเลย มันก็เลยเกิดกระบวนการว่าค่อยๆเฮ็ด ค่อยๆไปปู่เฮาก็จะให้พูดตลอดจังซี่นะครับ
ค่ะ
แล้วที่นี่ ก็หมู่บ้านก็ลงไปเกาะไปเกาะแก้วแล้วเอาว่านนี่นะครับเกาะแก้วไปแล้วก็เพิ่นก็มาให้เขียนให้อยู่ปากบ่อ เอฟ ซี เฮ็ดแล้วเนาะ
ยังบ่เห็น
ยังไม่เห็น
บ่ทันเห็นค่ะ
ยังบ่เห็นน่ะเนาะ
บ่ทันเห็นนะบอกมันเขียนไว้ว่านนี่เลย
บ่ค่ะบ่ทันเห็น
ยังไม่เห็นค่ะ
เอาสิ
ค่ะ
ผู้ใดมาคนนั้นเห็นว่านนี่ไปนะครับ สั้นๆก็เป็นเห็นปากบ่อนะครับ เขียนมาให้แล้ว เป็นของเกาะแก้วนะครับเกาะแก้วก็มี ความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นะครับเมื่อวานก็ได้แปดห้า
แปดห้า
แปดห้า
แปดห้าซื่อๆครับ
แปดห้าตัวเดียวเม็ด
แปดหาตัวเดียวโค
ตัวเดียวเม็ด
เดียวเลย
โลครับ
เดียวครับ
โคโล
เม็ดเดียวโคโลครับ
เป็นเกาะแก้วนคร
เกาะแก้วนคร
เขียนในปากบ่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เกาะแก้วนคร
ครับ เพราะว่ามาจากพัฒนาเป็นเชิญปู่องค์ปู่องค์ย่าไปอยู่กับย่าศรีปทุมมาเป็นมาซอยสร้าง หรือจะเป็นสายบุญ เอฟ ซี ต่างๆที่เกี่ยวกับสายพญานาคเขาเคยได้สร้างตัวนั้น นะครับ ทุกคนมาซอยรวมแรงกันหมด
ค่ะ
นะครับ เป็นเกาะแก้ว มีปูแก้วเศรษฐี มีขุนว่างขุนเมินคนกันมาซอย เมื่อคืนเคยได้ฝันเห็นเพิ่นอยู่ดอก มีพวกแม่ซี่แม่ขาวเต็มครับอยู่นี่
ค่ะ
เมื่อกี้คือยังเข้ามาล่ำบวงสรวงสักอย่างเมื่อกับแห่อุปคุตไหม ลงไปทั้งหมดทั้งมวลลงไปเกาะแก้วก็ขึ้นมานี่ สุดท้ายเพิ่นก็ไปหาปู่ตา ปู่ตาอยู่ดอนปู่ตาปู่ต้องมาก็เมื่อคืนก็เห็นกัน นะครับเสร็จแล้วปู่ผาแดงบอกที่เรามาล่ำไหม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เมื่อคืนก็มา มาคุยกับผมงงกับผมกับชีวิตด้วยว่าเฮ้ยมันเป็นหนังเสียแดงไหน
มาในฝันบ่ค่ะ
มาในฝันครับ มาร่วมฉลองมาแสดงความยินดีกัน
อ๋อ ค่ะ
เมื่อคืน แม่ออกแม่สิ้นไทบ้านน้องบ้านใส่สุดขาวเต็มหมดแห่ต้องไปเกาะแก้วนะครับไปไปหาปูก็มีปูผาแดงมาฟ้อนน้ำหนาบ่เด้
ค่ะ
บับบับบับเต็มทีเลยนะครับก็เลยมาบวงสรวงให้อยู่นี่ นี่แหละต้นคำชะโนดที่ไปไปขอมาบูชาไม่ไปที่เกาะนะครับ เกาะแก้วนะครับ
คำชะโนดบ่ครับนี่
ต้นชะโนด
ครับต้นชะโนดนี่ครับนี่
โอ้ชะโนด
นี่ของแท้ครับ ถ้าคนบ่มีสัจจะมันก็จะปลูกบ่ได้บ่ได้ไปขอเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นจะเอาเนี่ยมาถวายน้ำวัดน้ำว่าให้อนุรักษ์ไว้นะครับ ว่าต้นชะโนดนี่คือต้นชะโนดอายุ ปีหนึ่งนะครับครับนี่ ได้เลี้ยงไว้
นี่ได้ปีหนึ่งแล้วแม่นพ่อค่ะ
ปีหนึ่งครับบ่แม่นบ่แม่นของซื้อของขาย
อืม
อันนี้คือความศรัทธาความเชื่อเฮา
ค่ะ
นะครับของปลูกน้ำวัดขอน้ำปลูกน้ำเกาะเกาะแก้วนคร ครับปัจจุบันสำหรับ เอฟ ซี อยากได้เอ่อเห็นไหม อยากมีกินมีใส่ตลอดปีตลอดชาติเนาะตามความเชื่อ
ค่ะ
เขียนชื่อใส่แผ่นทองนะ นะครับมาใส่ทองพญานาค ไปหาคนเมืองในตำราเลย
อืม ค่ะ
นะครับ ถ้ามีซื้อแตะใส่ทองพญานาคคือมีกินมีใส่ตลอดปีตลอดชาตินะครับ
ค่ะ
แผ่นทองตัวนี้ที่เดี๋ยวใส่ตัวนี้นะ ที่พญานาคจะวางอยู่นี่นะครับ
ค่ะ
นี่ครับ เขียนชื่อใส่แผ่นทอง
อืม
ฝากทางทางเฮห้าทางมนทางการนี่เนาะ
ครับ
ท่านนี้ยังอันนี้
รัดมานี่ค่ะ
รัตมณี บุญผ้าโศกสอผ้าโศก เมืองเรารวยหาเจ้า
ค่ะ
นะครับฝากทุกช่อง
จำได้คู่ซ่องข้างแน่เนาะเจ้าก็เลย
อ่าเจ้าในเมดครับตัวนี้นะครั
ค่ะ <laughs>
อ๋อมีหนามี
บ
เอฟ ซี ทักมาว่าแผ่นทองแผ่นทองอันนี้เข้าใจแล้วค่ะ
ครับนี่ ไม่เป็น ครับนี่คือแผ่นทอง
ค่ะ
หมายความว่า เอฟ ซี แต่ละช่องมาเมดเขียนซื้อใส่แผ่นทองเจ้าของหรือจะผ่านพวกท่านสุดท้ายพวกท่านมาพับพับมาม้วนใส่พญานาคให้เพิ่น
ค่ะ
นะครับพี่น้องไทยไทยหมู่บ้านพี่น้องประชาชนเพิ่นจะดีใจนำจังซี่นะ
ค่ะ
เป็นการมีกินมีใส่ตลอดปีตลอดชาติ เป็นเคล็ดการปั้นพญานาคอันนี้ผมก็ได้จากครูบาอาจารย์เพิ่นแนะนำ
อืม
ค่ะ
เวลาเพิ่นเฮ็ดพญานาคอยู่ไสผมก็จะไปนะครับผมจะไปเขียนชื่อผมชื่อครอบครัวผมใส่ห้องพญานาคไว้ เวลาเพิ่นสร้างประตูบัวประตูโค้งหรือสร้างพญานาคก็จะไป
ค่ะ
ซึ่งซึ่งครูบาอาจารย์อยู่แถวโคราชเพิ่นก็บอกเลยนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
มันก็จะมีกินมีใส่ตลอดปีตลอดชาติ นะครับอันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคล
ค่ะ
ครับผม
นะครับ เพราะว่าต่อไปก็อยู่เกาะแก้วก็จะเป็นบ่วงบาทพญานาคบ่วงบาทเนาะเข้าใจเนาะ
ค่ะ
นะครับจะขอนี่แหละครับ เอฟ ซี ต่างๆคน นะครับมาซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้าง
ค่ะ
เอาซื้อไปใส่ไปขอโชคลาภอยู่เกาะนั้น เกาะแก้วนคร ครับไปคำชะโนดเสร็จแล้วก็มาไหว้เกาะแก้วเฮาไปไหว้ปู่ตาเฮาปู่ทองมาเฮาเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์กลับบ้านไปบูชา นั่งเรือข้ามไปตอนนี้กำลังเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วแต่ว่าจากความร่วมมือของทางผู้ใหญ่บ้านน้ำหมู่บ้านน้ำนะครับผู้นำชุมชนน้ำปราชญ์ชุมชนน้ำ
ค่ะ
นะครับซึ่งผมจะข้ามบ่ได้ ชุมชนต้องคอยซอยกันเฮ็ดซอยกันทำ นะครับเฮาจะเป็นเฮาจะสร้างบุญผู้เดียวบ่ได้ต้องเป็นสะพานบุญบอกพี่บอกน้องทุกคน
ค่ะ
นะครับบางคนโชคดี ก็มาร่วมสร้างนะครับ มาสร้างเลยเจ้าอยากทำอะไรคุณมาทำเลยนะครับทานถ้าอยู่เมืองนอกเมืองหน้าจะไม่เฮ็ดไม่เฮ็ดเลย เอฟ ซี ในประเทศไทยแต่ละช่องติดตามอยากทำมาทำเลยเฮาเฮาเฮาจะเปิดเป็นพื้นที่สาธารณะให้นะครับบ่มีใครเป็นเจ้าของเกาะทุกคนคือเจ้าของเกาะมาช่วยกันนะครับให้น้องบัวบานบ้านเฮาให้ประชาชนบ้านเฮา
ค่ะ
มีรายได้
ค่ะ
นะครับเป็นชื่อเสียงให้มันดังทั่วโลก เพราะว่า ถึงเวลาแล้วที่ปูออกมาซอยบ้านซอยเมืองแล้วครับ ให้พี่น้องเฮาได้มีโชคมีลาภทั้งหมดทั้งมวลเนาะ
ค่ะ
นะครับมื้อนี้ก็มื้อดีแหละมามาบวงสรวงกัน
ค่ะ
เห็นต้นชะโนด นะครับมื้อนี้เห็นต้นชะโนด บางคนก็จะได้โชคลาภหรือว่างก็ไปเอามาให้แล้วนะครับเกาะแก้วแปดห้า
ค่ะ ค่ะ
เกาะแก้วแปดห้า
แก้วนครแปดห้า
เกาะแก้วแปดห้านะคะ
แปดห้าห้าแปดนี่นะเนาะ
ครับ มึงเอาอยู่ปากสางเนอะ
แปดหาตัวเดียวเลยครับ
มาเบิ่งเอา
ปากสร้าง
แปด
อยู่ปาก
ก็มี
หาตัวเดียว
กลางบ่
สั่นตา
โดด
คนตาว่า
ว่าเดี๋ยวเขาไปทาย
ไปเบิ่งเอา
ปะ ตัวตัวเดียวเดี๋ยวคือแปดห้า
ค่ะ
เป็นเกาะแก้วนคร
แปดหาตัวเดียวโผดๆนะครับพี่น้อง
นะ โคตรๆครับ
ค่ะแปด
อืม
งวดที่แล้วมันออกเก้าซีเนาะ
ห้านะคะ ค่ะ
เออผมก็ไปถวายหอห้องปูไปเบิ่งเอาอันเดียวกันนะครับ
ค่ะ
เพิ่นก็มาบอก
ค่ะเอา
เลยบอกคนยกมือสิเนาะเอ่อผู้เฒ่านะ
ค่ะ
อยู่เกาะยกเอ่อเขียนแผ่นป้ายยกมือใส่หัวจังซี่ ก็เรียกว่าโมเมนต์มาตัวกันบ่อันขายหน้าขายหนวดบ่ผู้เฒ่าว่าซั่นพระอาจารย์เล่าให้ฟังเนาะ
ค่ะ
บ้านไปนำกัน พระอาจารย์เดชที่เมืองเลยพุ่นล่ะ
ค่ะ
บ่แม่นมาตัวกันบ่ว่าซั่นก็ว่าบ่ว่าซั่นก็เขียนใส่ป้ายไว้ ยกยกมือใส่อันเขียนใส่ป้ายยกมือหัวจังซี่ เราบอกว่าพระอาจารย์ได้เขียนไว้อยู่เกาะแล้ว มันก็เป็นแปดห้า ก็ถามกันคักดู
ค่ะ
สั้นๆบ่ต้องยังมากมาย เกาะแก้วแปดห้าเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
เมืองเสียงเมืองกับความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
อันนั้นฝากเอฟ
ค่ะ
ซี ถ้าจะมีซื้อในทองพญานาคมีกินมีไส้นะครับตลอดปีตลอดชาติก็เขียนซื้อในแผ่นทองฝากผู้ขัดผ่านมาเนี่ยละ
ค่ะ
มาเฮ็ดให้เพิ่นมาติดแปะผมจะได้บอกสร้างทุกคนสามารถมาติดได้หมดครับตอนนี้ก่อนที่เพิ่นจะปิดท้องพญานาค
มันต้องเป็นแบบนี้ครับ ต้องเป็นแบบว่าต้องฝากเงินมาครับซื้อแผ่นทองครับ
ครับก็คุยกันนะครับ
ถึงจะถูกต้องเพราะถ้าฝากแผ่นทองมาเนี่ยคือสิเป็นไปไปยาก
ฝากเงินมาแล้วก็
ครับ แผ่นทอง
ไอแอดไอ ส่งซื้อมาให้
ครับ
ค่ะ
ครับ
แผ่นทองประมาณจักบ่เกินห้าบาทสิบบาทอะมั้ง
ค่ะ
เท่าใดก็ได้ครับขอให้พ่อค้าแผ่นทองครับพี่น้องครับ
ซื้อ เอาเลยครับอัน ง่ายๆเดี๋ยวบอกข้างห้องที่ห้า
อืม
ค่ะมนทการพารวยค่ะ
มนตการ
รัตมณีค่ะ
รัตมณี
บุญพาโชคครับ
บุญผ้าโชค ซอสผ้าโชคมีแต่โชคกับโชคครับ
โชคครับ
เออ
มีแต่โชคกับรวยค่ะ
มีแต่โชคกับรวย
มีแต่โชคกับรวยนะคะเมื่อนี้รวยรวยนะคะแปด
นะครับ รวยรวย เกาะแก้วนะครับเกาะแก้วนครแปดหาไปเมืองยูบอเลย
ค่ะเกาะแก้วนคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับครับขอบคุณ
แปดห้านะคะ
ขออนุญาตเกาะแก้วนคร
นะครับ
ขอบคุณ
ครับ
แปด
นะคะขอบคุณนะคะ
ครับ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 
ขอบคุณเสี่ยอดุลมากๆนะคะ
คุณเสียมากๆครับ
ที่ให้ข้อมูลและแนวทางวันนี้นะคะ ค่าบานนี่ก็ไปเบิ้งยุบปากบอค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเขียนไว้แล้วนะคะ
โอ้ได้แนวทางแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ
แนวทางงวดวันที่สิบหก
ได้แนวทางแล้วนะครับนี่คือปากสร้างหรือปากบ่อนั่นเองนะครับ
ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสาม ไซล่ะ
นี่เราเรียกแปดห้ามาเนี่ยฮะ
อ๋อ นี่บ่แปดห้า
เอาโอเคได้แนวทางฝาก เอฟ ซี แล้วป่ะนี่ ครับฝากไปฮอดไปเจอสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่
นี่
นี่แหละครับพี่น้องเห็นครับบ่ครับ
สนใจนะครับจะซื้อแผ่น
แปดห้าครับ
เกาะแก้วนครแปดห้านะคะ นี่มะ เบิ้งยุบปากบอค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ แปดห้านะคะ
บ่ได้กลับนี่
แปดห้านะคะกลับ อ่า กลับหรือบ่กลับก็ให้พี่น้อง พิจารณาเอานะคะ แปดห้านะคะเกาะแก้วแปดห้าค่ะท่านผู้ชม
นั่นแหละครับเห็นบ่ครับเลขแปดหานะครับ
นะคะ แปดห้าโตเดียวโพดโพดโดดโดดเลยนะคะ พี่น้อง ค่ะนี่ก็คือแนวทางนะคะ งวดวันที่สิบหก ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ แปดห้าค่ะท่านผู้ชมเสียอดุลเพิ่นก็บอกมาแล้วนะคะเพิ่นเขียนไว้ปากบอน้ำนะคะ ก็ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะถ้ามักถ้าชอบก็จังคอยเสี่ยงลงทุนเด้อพี่น้องเด้อถ้าบ่มักบ่ชอบก็ให้ผ่านผ่านไปคือเก่านั่นล่ะค่ะเฮาก็ต้องมีสติในการ ลงทุนในการเสี่ยงซื้อนะคะ ค่ะก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนโชคดีเด้อค่ะเด้อเข้ามาแล้วก็ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องรัตมณีนะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีร่ำรวยนะคะ สวัสดีค่ะ